All your secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about.
ครับคุณผู้ชม นะฮะ หลายคนก็อาจจะงงกันนะครับ ว่า ดูเด็กโทรศัพท์ผมนะฮะ อ่ามันเหมือน Android Lollipop หรือเปล่าครับ เขาก็บอก ไม่เหมือนเลยก็มันก็เหมือนนะครับ กดดูดีเออมันไม่หายด้วยนะฮะ <coughs> ขออนุญาตไอนะครับ ดูเด็กฮะ เหมือนเปล่าครับ Android Lollipop เอาผมผมพูด ถ้าคนใช้ launcher ไปกดตรงกลางปุ๊บมันจะหายใช่ปะ แต่อันนี้ไม่หายแน่นอนครับ นะฮะ ก็ไปดูเวอร์ชัน Android ของผมกันนะครับ เนี่ยฮะ สี่จุดสี่จุดสอง KitKat นะครับ ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนธีม Android สี่จุดสอง KitKat นะให้เป็นเหมือน Android เรา ห้าจุดศูนย์ Lollipop นะครับ เออมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะมันก็ง่ายๆแรกคุณต้องมีโปรแกรมนี้ฮะ นี่ครับ อะไรเนี่ย X installer อะไรประมาณนี้นะครับ เออ แล้วก็อย่างเงี้ย อ่า เออ เข้าใจปะ นะฮะ คุณต้องมีนะครับ ก็เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปชั่นแล้วกันได้ description นะฮะ แล้วก็ สมมติคุณมีปุ๊บต้องรู้แล้วนะฮะ ต้องรู้แล้ว อันนี้ก็ไปกันนะฮะ ปุ๊บ ก็เข้าไปที่เนี่ยตัว X อะไรเนี่ย X installer มั้ง เข้าที่ firmware นะฮะ ก็กดติดตั้งอัปเดตไปตรงเนี้ย เออกดติดตั้งอัปเดตไป พอกดติดตั้งอัปเดตปุ๊บมันรีบูตหนึ่งครั้งนะครับ ก็ กดกลับ แล้วก็ผมจะให้ ให้ลิงก์ไว้นะครับ ลิงก์ อย่างเงี้ย ตัวเนี้ย ตัวไหนวะ ตัวนี้ ตัวนี้แหละครับ มันเป็นอาจจะเป็นสีขาวๆนะครับ แต่ผมมันเด้งออกนะฮะ <coughs> เป็นสีขาวๆนะครับ คุณก็กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ติดตั้ง มันจะเปิดไม่ได้ คุณกดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ให้กดเข้าไปที่เนี้ยตัวอีเนี้ยเออ แล้วก็ เข้าไปที่ อะไรบ้างโหลดนะฮะ มันก็จะมีขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณยังไม่ติดตั้งตัวสีขาวที่ผมบอกนะฮะ มันก็จะไม่มีนะครับ คุณก็ติดตั้งปุ๊บ เราเขียนว่า H K นะครับ แค่ตรงนี้พอ อ่า นี่ครับ มันจะเด้งมาแรกเลยนะ H K Team อะไรนั่นเนี่ยเอากดเข้าไป ปึ๊บ อ่า เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เลื่อน เลื่อนเนี่ยจนถึงเวอร์ชันเนี่ยก็กดดาวน์โหลดอันแรก แล้วก็ติดตั้งฮะ แล้วพอติดตั้งเสร็จปุ๊บ อ่า มันจะได้โปรแกรมตัวนี้มาใช่ปะตัวเนี้ยนะครับ ก็ให้เข้าไป X O X ก่อนแป๊บนึงนะฮะ กดกลับครับ แล้วก็กลับ เข้าไปที่โมดูลนะครับ อ่า แล้วก็เนี่ยทีแรกมันจะไม่ติ๊กถูกหรอก ก็ให้ติ๊กถูกไป แล้วก็กดเข้าโปรแกรมเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า ได้แล้วนะครับ ก็กดเนี่ยตรงเนี่ยข้างล่างเนี่ย กดเข้าไปเลย แล้วกดไปที่ set theme นะครับ กดไป เร็วดีเออ อันนี้ก็ เนี่ยมันจะเป็นเนี้ย ก็กดที่ set theme อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็กดไปแล้วก็รอมันโหลดอะไรมันไม่รู้นะครับ ก็กดไปนะฮะ เอาตามนี้แล้วกัน เออ แล้วก็รอมันแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บ รอแป๊บนะฮะ ก็คือมันจะเนี่ยมันจะสับสน สับสนอะไรประมาณนี้นะครับ เออนะ ปึ๊บ อ่า แล้วกดที่ อัปเกรด now นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะรีบูตเครื่อง แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วฮะ แค่นี้ ก็เป็นการเสร็จสิ้น อันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับนี้ ManYouGamer ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ กด สับตะไคร้นะครับ ตบตบตบใส่หอมผัดชื่นใจอร่อยดีนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะฮะ ก็ ติดตามคลิปต่อๆไปของผมนะครับ นี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดีย